สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Digimon Evolution Road นั่นเองคุณผู้ชมครับ ตัวเกมนี้นะครับมันจะเหมือนอ่าตัว Digimon Sword Coast เลยนะ จากที่เห็นบรรยากาศมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่หน้าบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกม Digimon เนาะตัวเกมมีเซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับผมก็เออตอนนี้มีแค่หนึ่งเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทเข้าไปในเกมกันเนาะเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีการเลือกตัวละครเนาะแล้วจะมาพร้อมคู่หูเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับอากุมอนนะครับผมนี่ก็มีหลายตัวนะปิโยมอนนะครับ เทนโทมอนนะ อันไหนอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับชอบเท่ๆผมชอบตัวนี้นะเออ จริงๆอากุมอนก็เท่นะแล้วแต่ชอบนะครับท่านผู้ชมครับนะทำการตั้งชื่อนะ นี่แล้วก็ทำการตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับทีนี้ตัวเกมก็ทำการโหลดนิดนึงนะตรงนี้ก็ แน่นอนครับโหลดนิดนึง การเล่นนะครับมันจะมี Digital World นะครับ Digital World นะครับให้เรากดด้านขวาล่างนะครับทีนี้เขาจะมาที่เกาะเนาะ ก็คือในเกาะตรงนี้เราทำการออกสำรวจนะครับ นี่ก็เดินมา ใช้ตัวละครเนี่ยเดินไป แล้วก็ มีกล่องนะครับก็ทำการเปิดดูนะว่ามีอะไรหรือเปล่า นะ มี Summon Ticket นะครับก็คือมาที่ Summon นะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับทำการจัดการไปซ่าหนึ่งนะครับได้ในส่วนของตัวละครที่เราเลือกมาหรือเปล่าหรือว่าตัวละครอื่นเพิ่มเติมมา ปึ๊บ มา นี่ครับผม ลูนามอนใช่ไหมลูนามอน อ่านผิดอ่านถูกไงขออภัยด้วยนะทีม Edit นะครับเอาตัวละครใส่เข้ามาใหม่นะครับ โอเคแล้วก็ทำการสำรวจก่อนช่วงแรกมันจะเป็นการสำรวจแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพอเจอ monster เราจะได้ทำการต่อสู้แบบนี้นี่ อารมณ์นะครับเกมนี้แน่นอนนะครับถ้าสมมติว่าตัวเกมมันเป็น เกมที่มาจากอนิเมะส่วนใหญ่นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมาในแนวนี้นะครับเหมือนเกมเหมือนเกมโปเกมอนนะนะ นี่มันต้องเป็นแนวนี้แหละนะครับแนวอื่นมันจะไม่สนุกเท่าไหร่นะครับ กายล่าง ชึบ นี่กายล่างเพื่อ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center จริงๆน่าจะไปที่เมืองได้ด้วยนะ ทำการเปิดนะครับก็ได้พวก Summon Ticket มานะครับทีนี้ได้สุ่มได้สิบครั้งเลยนะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้เออดิจิมอนดีๆหรือเปล่านะครับสิบครั้งนี้ ชึบ มาโอ้ย มีสีส้มด้วยนะ skip เลยนะครับ นี่ มีร่างโตมาเลยนะครับเดี๋ยวไป edit ทีมก่อน Evolution นะครับ ก็คือเอาตัวที่ไม่ใช้แล้วนะครับ สามตัวเลยเหรอ ในการ Evo อันนี้ทำการ Evo นะครับ ก็คือตัวที่เรามีอยู่นะครับทำการ Evo ขึ้นไปครับ นี่ โอ้ยเท่อะ ทำไมไม่ Evo ตัวหลักของเราวะ ไป Evo ตัวอื่นทำไม แล้วก็เพิ่มเลเวลได้นะครับ อ่ะ มาทำการต่อสู้นะครับ ทีม Battle นะครับ เดี๋ยวเลือกตัวละครนะครับ จริงๆมันมีหลายตัวนะ ตอนนี้มีตัวแบบแปลกๆมาด้วยนะ เป็นร่างโตนะ นี่ <laughs> เอาลงไปหมดแบบนี้เขาจะสู้เราได้เหรอ เฮ้ย แต่เขาก็มีหลายตัวนะ อ่า มีระบบไอ้ตัวนี้แล้วนะครับ คูณสองเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็จริงๆมีบอกนะทีมเราเป็นพลังอะไรนะครับ ทีมเขาก็มีบอกนะ แต่ไม่มีสกง skill อะไรโจมตีปกติ โอ้โห ทีมเรามันก็โหดไปนะ อ่า turn ใครนะครับ ดูด้านล่างกลางจอนะ จะมีบอกนะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็น turn ทีมเรา เนี่ย นี่ตีไป ตูม โจมตีไป ตูมเข้าไปครับ ชนะไปที่เรียบร้อย เออ นี่ครับ แล้วก็ไปกันต่อ อ่ะ โอเค ไปต่อครับ นี่ ทำการเข้าไปต่อสู้เหมือนเดิมนะ อันนี้ปล่อย auto สบายๆเลยนะครับ ทีมเราค่อนข้างแบบเอาเรื่องอยู่ นี่ แต่ไม่ไม่โจมตี เอ โอ อี เลยเหรอ ค่อนข้างเสียเวลานะ จริงๆ ถ้าได้ เอ โอ อี สักตัวหนึ่งนะ จบๆเลยนะ คือพอมันไม่ตี เอ โอ อี มันต้องต่อสู้ทีละตัวแล้วมันแบบผมว่ามันค่อนข้างเสียเวลาเนาะต้องไปหาไอตัวดิจิมอนที่มัน เอ่อตีแบบ เอ โอ อี ได้ที่เป็น skill อะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพวกเอ่อ summon เพิ่มเติมนะครับ จริงเรามีเจ็ดเนาะแต่ไม่พอนะครับ น่าจะไม่ได้ให้มาแล้วมั้ง เออน่าจะไม่ได้ให้แล้ว น่าจะต้องไปเล่นอีกนะครับ คือเกมนี้สามารถเอ่อไปกลับตัว เอ้ย มีอีเมลอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูดิ ถ้าได้อีกจะทำการเออสุ่มดูก่อน เอ้ย มันจะได้อีกนะครับ ทำการ summon เพิ่มเติมนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้ดีไหม เฮ้ย นี่ไง คือได้ตัวดับแบบดีมาเลยนะ เออ คือระดับดีเลยอ่ะ อ่า ตรงนี้นะครับ มีจดหมายเพิ่มเติมอีกนะ โอเค Achievement เดี๋ยวเดี๋ยวรับก่อน รับของก่อน รับของก่อน เดี๋ยวเราจะได้ทำการสุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ไง โอ้โห summon ticket เพียบเลย โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการ summon อีกรอบหนึ่งนะ มีสิบเอ็ดใบ มาครับ อ่ะ skip เลย มันก็ได้ตัวคล้ายๆเดิมนะ เดี๋ยวเรา edit ไอตัวนี้ก่อน ดิจิมอนใช่ไหมเนี่ยดูดิจิมอนนะครับ ก็จริงๆตัวหลักผมอยากเล่นตัวหลักเนาะ เดี๋ยวตัวหลักมันสามารถทำการ evo เพิ่มเติมได้อีกนะครับ หรือเป็นตัวนี้หรอ ก็คือต้องเลือกไอ้พวกเนี้ยลงมาเพื่อทำการ evo ตัวนี้นะครับ แต่ดูแล้ว evo มันไม่ค่อยเท่เลย ตัวนี้ก็ evo ได้อีกนะ นี่โอ้ยแม่งเท่กว่าเฉยเลย ตัวนี้ล่ะเอ้ย แต่ละว่าการ evo นะครับ เนี่ยถ้าไปขั้นแบบขั้นสามนะครับ จากสองไปสามยังไม่เท่าไหร่ พออันนี้ขั้นสามแล้วนะครับ จะ evo ไปอีกต้องใช้ตัวซ้ำด้วยนะครับ ใช่ไหม เออ มันก็ยากไปอีกนะครับ เนี่ยเราได้ร่างสามมาละ สามารถ evo เป็นตัวนี้ได้ เอ่อ จริงๆมีตัวอื่นที่สามเอ้ย ตัวนี้ก็ คือมัน evo ง่ายเลยนะตัวเนี้ย เนี่ย ตัวนี้ก็เท่นะ แล้วพอไอ้นี่นะครับ เราอยาก evo อีกรอบหนึ่งก็คือต้องใช้ตัวที่เป็นขั้นสามนะครับ เนี่ยเอามาเลยไม่ต้องสนใจนะครับ เดี๋ยวลอง evo เล่นดูนะ โอเค อ๋อ ต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับ เรา เราไม่มี เรามีป่ะ มีครบป่ะ ถ้ามีครบนะครับ ถึงจะสามารถทำการ evo ได้ มีไม่ครบนะครับ ต้องไปหาชิปเพิ่มเติมด้วยนะ ถึงจะสามารถ evo เป็นตัวนี้ได้ เออ คือเท่นะ ประมาณนี้หลักๆนะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นพวกกิจกรรมในเกมอะไรประมาณนี้ ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ